สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถครอบครัวมาฝาก1คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักหรือตัดต่อนะครับลองชมลองเช็คดูได้ครับสวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้เป็น Honda CRV ปี 2008 นะครับ 2.0 auto นะครับน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับเอาไปใช้งานกันในราคา 259,000 บาทนะครับเช็คแล้วดูให้ทุกระบบนะครับใช้งานได้เลยครับสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ Honda CRV Gen ที่ 3 ปี 2008 ใครจะสดนะครับราคาสดเลยนะครับจัดไป 259,000 บาทนะครับหาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับเช็คให้ทุกระบบนะครับคัดสภาพสวยๆมาฝากเลยนะครับถ้าท่านชอบและสนใจนะครับในราคา 200,000 กลางๆได้ CRV Gen ที่ 3 นะครับแล้วก็เป็นรถปี 2008 นะครับสภาพสวยๆนะครับจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยสวยงามแบบนี้นะครับสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเราปิดไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับก็จะรอเล่ม 2 อาทิตย์นะครับโดยประมาณนะครับถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับถ้าใครชอบหรืออยากได้ไปใช้งานนะครับสามารถไปดูรถทดลองขับแล้วก็ซื้อเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเรารับประกันการโอนถ้าโอนไม่ได้เราซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับรับประกันนะครับจากช่องเลยครับว่าคันนี้ถูกต้องกฎหมายโอนได้แน่นอนนะครับใบแจ้งปิดกับไฟแนนซ์มีครบทุกอย่างนะครับเอกสารครบถ้วนประมาณนี้นะครับเบาะหลังพับได้หลากหลายนะครับถ้าท่านชอบและสนใจหาไว้ใช้งานโทรเจรจาต่อรองไปดูรถทดลองขับนะครับภายในกว้างขวางนะครับเบาะดำเป็นเบาะหนังเดิมมาจากโรงงานสภาพสวยๆครับสมาชิกที่ชอบและสนใจนะครับอยู่บ้านไกลนะครับเราจะส่งให้ท่านตรวจสอบเช็ครถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับรับรองว่ารถถึงบ้านแน่นอนไม่หายระหว่างทางนะครับรับประกันทางรถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินกับผมได้เลยครับรับประกันว่าถึงแน่นอนรถสวยนะครับเช็คสภาพให้ทุกจุดแล้ว คันนี้วิ่งไปโดยประมาณ 190,000 นะครับ 190,000 นะครับถ้าท่านชอบและสนใจนะครับเน้นนะครับโทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดส่วนที่เหลือนะครับคันนี้สวยครับมีจอมาให้นะครับเป็น 2.0 ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า4บานนะครับซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ ลองเช็คนะครับเน้นหาไว้ใช้งานชอบหรือไม่ชอบนะครับนี่เลยครับประมาณนี้นะครับสวยๆแบบนี้ลองเช็คลองชมนะครับไปดูรถทดลองขับนะครับขอย้ำว่าเช็คทุกสภาพนะครับสำหรับน้องคนนี้จะคัดเฉพาะแค่รถสวยเท่านั้นนะครับรถไม่สวยไม่ผ่านตาคือไม่รับซื้อมาขายแน่นอนครับเพราะว่าปวดหัวแล้วก็ไม่ดีต่อชื่อเสียงนะครับเราเน้นขาขายระยะยาวนะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์ครับพร้อมสวยแค่ท่านไปทดลองขับหรือท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คเอาให้มั่นใจเอาให้อุ่นใจสบายใจใช้กันยาวๆก็ได้ครับยินดีครับลองเช็คลองชมนะครับเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับรถสวยทรงดีแล้วก็เป็นรถครอบครัวครับเดินทางกันได้หลายคนนะครับในราคา 259,000 บาทนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนคลับของ CRV นะครับ รับรองว่าคันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ รวมถึงที่ช่วยกรุณาดูโฆษณาให้นะครับ ผมก็พอได้ค่าข้าวค่าอาหารนะครับ ลองชมลองเช็คดูก่อนนะครับ ก็จะพยายามหารถสวยๆเอามาฝากนะครับ ผมก็มีพี่น้องที่เป็นพ่อค้าอยู่หลายท่านนะครับ ก็จะคัดรถเฉพาะสวยๆนะครับ มีรถเยอะมากๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอามาลงทุกคันหรือทุกคนนะครับ ผมคัดก่อนว่าพ่อค้าคนนี้เช็ครถเป็นอย่างไร คัดรถสวยหรือเปล่า ดูสภาพ ดูแลสภาพ ทั้งการขายและก่อนการขายให้ไหม ฉะนั้นก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งครับว่าผมคัดเฉพาะรถที่สวย แล้วมีคุณภาพจริงๆนะครับสำหรับใครที่ผมการันตีให้เนี่ยแสดงว่าคันนั้นน่าสนใจ เจ้าของเช็ครถได้ดีนะครับ คันนี้ก็ฝากไว้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รถใช้งานได้เต็มระบบทุกจุดนะครับ ถ้าท่านชอบ และสนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบนะครับ ขอย้ำว่าจะต้องรอเล่มนะครับประมาณ 2อาทิตย์นะครับแต่รับรองว่า
ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับถ้าใครชอบและสนใจเน้นหาไว้ใช้งาน CRV ใช้งานอึดทนครับแต่เราต้องรู้จังหวะของการใช้งานนะครับแล้วก็รู้อู่
ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่มีผิดกฎหมาย แล้วก็มีใบแจ้งปิดเล่มเรียบร้อยนะครับแค่รอเอกสารจากไฟแนนซ์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะถูกใจ
จะทำให้เราใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับไม่ต้องกังวลครับ